สวัสดีครับผมวันนี้ก็พามาอยู่ที่ ร้านช่างกบนะครับร้านปะยางนะฮะ พามาชมลูกสาวช่างกบนะฮะตอนนี้คุณพ่อสอนลูกให้ ช่วยทำงานครับผม ร้านปะยางลูกสาวก็ต้องปะยางครับตอนนี้ นะครับการทำงานของน้องนะฮะ ครับผมก็เป็นธุรกิจครอบครัวนะครับ เนี่ยครับคือการทำงานนะฮะ น้อยนักนะครับที่จะเห็น ผู้หญิงทำงานแบบนี้ <laughs> ช่างกบนี่สุดยอดนะครับฝึกสอนลูกสาวนะครับให้ไปช่วยทำงานปะยางนะฮะ อันนี้รถผมยางรั่วนะครับก็ มาปะยางที่ร้านช่างกบครับผม อยู่แถวๆบ้านยางนะฮะตรงนี้ถนนเส้น บุรีรัมย์สตึกนะครับ นะครับยางรั่วครับรถรถดำเซิงอีสานยางรั่วครับ ร้านนี้อีกแล้ว ครับมาดูกันปะยางครับผม
โอ้คนไหนเลยลวก อ๋อ ง่ายไงแบบปวดลวก
น้องไว้ไหมพลึกเด้อ
น้องมดแดง
น้องมดแดง นี่ครับน้องมดแดงนะฮะช่วยคุณพ่อทำงานครับผม ขยันนะฮะ โอ้เสียงดังเลย เห็นไหม อ๋อ เออ จะช่วยดูรอยรั่วหน่อย อ่ะ
งั้นก็คือให้จะเจอ
เช็คก่อน มันรั่วตรงไหนวะ ถ้าไม่ได้รั่วนี่โดน โดนแต่แท้เลยโดนปล่อยลมแท้ๆเลย นี่ครับ ลูกสาวช่างกบนะฮะ ไม่เลือกงานไม่ยากจนว่างั้นนะช่วยคุณพ่อ ได้หมดครับผม เจอเปล่า โดนอะไรวะ นี่ทำไมรูข้างนักรีร่วงนอกคางไหม ร่วงนอกคางอ่ะ ไปซีหรอวะ
นารั่วข้างวะ
นี่เนอะ
อ๋อมันกัดหรือเปล่า เนาะไอไอไอทำผ้าพันคอกัดหรือเปล่า
เออรูรั่วเลย อืม จิบหายเจอรูรั่วแล้วครับผม เนี่ยฮะน้องมดแดงครับ ไม่ธรรมดาน้องมดแดง น้องมดแดงจะปะยางเองครับตอนนี้ อันนี้คุณพ่อครับผมช่างกบช่างใหญ่ครับ อ่ะ เจอรูแล้วครับผม สาวสวยปะยางครับ นี่ครับวงไว้ก่อนครับ นี่ครับรูรั่ว นี่ครับ เอาไงต่อ นี่ครับโอ้ โอ้ ทำเองครับผม แหมคุณพ่อไม่ต้องเหนื่อยฮะลูกสาวจัดให้ครับ นี่ครับวิธีการปะยางครับ จัดเลย ไม่ธรรมดาครับผมลูกสาวช่างกบนี่ โอ้ฝึกมาดีครับผม ได้หมด เรียบร้อยนะฮะ อุปกรณ์การใช้เครื่องมือนี่ ไม่ธรรมดานะฮะน้องมดแดงฮะ มดแดงเรียนมไหนนี่
ขึ้นมสอง
ขึ้นมสอง ที่ไหน
สบายสอ
อ๋อสบายสออยู่ใกล้ๆนะครับเนี่ย ลูกสาวช่างกบเก่งมากครับผม เนี่ยฮะ ไม่กลัวนะฮะการเปื้อน การอะไรนี้ แต่ว่าลูกสาวช่างต้องจัดเต็มว่างั้น <laughs> น้องก็เก่งจริงๆนะฮะ ช่วยคุณพ่อได้หมดนะฮะอันนี้ก็ทากาวครับผมปะยางเองเลยฮะ บางทีการงัดก็ถ้าอันยากก็อาจจะให้คุณพ่อไปช่วยนะครับ อันไหนที่ เบาๆทำได้ก็ น้องโมแดงจัดให้ทุกอย่างเลยครับ นี่ครับปะยาง เออ คุณพ่อสอนมาดี อืม อันนี้เราให้มันละลายใช่ไหม
ไม่ค่ะเดี๋ยวเอา
เอากดแล้วมันจะ เราดูน้องมดแดงปะยางครับปะวิธีไหนฮะ ผมก็ไม่เคยปะเหมือนกัน <laughs>
ไปสี่จุดที่โลเลย เอาสายเล็กไป
ก็เซิงอีสานยางรั่วครับ
มาที่หัวตา มาที่หัว
เดี๋ยวจะใช้เครื่องหนีบ นี่ครับเครื่อง
อยู่อะไรเนี่ยได้
เรียบร้อยครับ เข้าเครื่องครับ เนี่ยครับ ทีนี้ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ ไม่มีความรู้ทางด้านนี้นะครับแต่น้องมดแดงแนวน้องมดแดงนี่จัดจัดให้ครับผม เก่งเก่งเก่ง ช่วยคุณพ่อได้เต็มที่น่าจะเป็นเครื่องทำความร้อน เอ่อกดปะยางนะครับ ครับเสร็จแล้วครับผมตอนนี้ปะยางเสร็จแล้วครับ ก็อยู่ช่วงงานประกอบ ยางน่าจะกัดนะครับเพราะว่าไม่มีร่องรอยตะปูอะไรไม่มีฮะ น่าจะเป็น ยางรองเนี่ยฮะไปกัดยางใน รั่วด้านข้างนะครับ ช่วยกันนะครับกับ น้องมดแดงเนี่ยขยันมาก ไม่เกี่ยงอาชีพนะฮะไม่กลัวเปื้อนนะครับจัดหนักครับ เรียบร้อย นะฮะ ดูการทำงานนี่คล่องแคล่วครับเพราะว่าน้องแดง เออทำมัน ใส่ยางครับ เนี่ยครับ ยอดสุดยอด ครับนี่รถ ผมเองนะยางรั่วครับผม <laughs> ยางหลัง กำลังจะออกเที่ยวแรกครับผม ยกดำอัดจารบีนะฮะผลปรากฏว่า ยางรั่วครับยังไม่ได้ขนดิน อันนี้ก็ มาใส่ดินฮะ ก็ไม่ใช่ดิ ปะยาง ปกติเขาเติมเท่าไหร่
ไม่จับ ต้องมันเป็นบางคันนะคะ
เออพี่จะให้เช็คให้ด้วยว่า
อันนี้แปดสิบ
ให้มันเท่ากัน
พ่อเติมเท่าไหร่
เออเติมเติมให้ทุกทุกล้อเลย ครับใกล้เสร็จแล้วครับผมตอนนี้ก็เช็คลมยางนะฮะ เดี๋ยวน้องมดแดงเช็คลมให้ครับ ก็อยู่ที่สำนักงานช่างกบนะครับ หน้าบ้านสบายสอนะครับ นะครับน้องมดแดงกำลังเช็คลมยางครับข้างหน้าเก้าสิบนะครับ นะคุณ เนี่ยครับสาวสวยแห่ง ร้านช่างกบนะครับลูกสาวช่างกบฮะ อ่าเช็คลมยางนะครับทำงานช่วยคุณพ่อครับขยันครับ สาวคนนี้ไม่ธรรมดาครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยครับล้อหน้า ข้างหลังได้แล้วทั้งสองล้อ อ่าเสร็จแล้วนะครับหนึ่งข้าง เหลืออีกข้างหนึ่งครับ เก่งมากครับ จะพาไปดูอีกข้างนะฮะน้องมดแดงเก่งมากเลย นี่ครับ คุณพ่อก็สบายนะฮะ ใช้งานลูกสาวอย่างเดียวเลย <laughs> เวลางานหนักนี่คุณพ่อจะทำนะฮะงานเบาๆนะก็ มอบหน้าที่ให้กับลูกสาวดูแลช่วยนะฮะ ธุรกิจครอบครัว เงินไม่รั่วไปไหนครับผม น้องมดแดงชำนาญแล้ว ชำนาญการแล้ว สบายสบายแล้วนี่ก็เช็คล้อหลังครับผมอีกฝั่งหนึ่ง ยังว่าเติมล้อหลังร้อยหนึ่งนะครับล้อหน้าเก้าสิบ
ตุ้ยจะโตโมวิราโนชิเกนโซอัพราฟีโน
ใกล้แล้วครับใกล้เสร็จแล้ว โอ้โห ร้อย อีกหน่อยหนึ่ง ว่าท่านเลว เรียนเรียนเรียนเวียเธอไอ้แต่รวยโดยแน่มัน
เออ
เธอไอ้แต่บรรจูนลูกขายก็ต้องโมตรวจเช็คใหม่อีกรอบหนึ่ง ลมไม่ถึงนั่นเนี่ย ลมแปดสิบ
ต้องรู้เอง
อืมเติมหนึ่ง
เยี่ยเองบันสิไอ้ป่าแล้วได้ชิกลมด้วยเลย
ผมเจ้าก็เบนได้จน กบกีตาร์ยากบ
เฮ้ยพี่ไอ้
เยอะไอ้กบเยอะ
ไอ้อย่าต้องไปดูก่อน
อืมต้องดูงานก่อน
ก็จะต้องเตรียมแน่นอน
เนี่ยมันเจอแจ้เนาะเดี๋ยว ก็ <coughs> เสร็จแล้วครับล้อหลังเหลือล้อหน้าฮะ ล้อสุดท้ายละ ใกล้ละ
มดแดงยังไม่ได้เรียนเลย
เรียนค่ะ แต่เรียนปิดเทอม
เออ อันนี้ก็ถามไม่ดูวัน
เจอคนช่วยพ่อใช่ไหม
<laughs> ลมเก่ามันเท่าไหร่
แปดสิบ
แปดสิบอ๋อแต่ว่ามันเติมแปดสิบทุกล้อเลยเนี่ยช่างเลย
โอ้แสดงว่าลงไม่ขัดทุกล้อเลยนะนี่
เออ มันเติมแปดสิบมาทุกล้อเลย เราปกติก็แปดสิบ ช่วงนี้เขาปิดเทอมนะฮะก็ช่วยงานคุณพ่อครับผม สำหรับน้องมดแดงนะฮะ ขยันครับผม หาได้ยากนะฮะกับผู้หญิงลูกสาว ของ เสียกบนะครับร้านยางนะฮะ มาอุดหนุนกันได้ครับผมรถใครมีปัญหายางลงยางรั่วนะครับก็ แวะมาเลยฮะ เดี๋ยวลูกสาวเสียกบจัดให้ครับผม
น้องจ่ายตังค์เขายัง
ปะยางอีกจ่ายแล้วจ่ายกับพ่อแล้ว ครับผมเนี่ยฮะเก็บงานเรียบร้อย กับน้องมดแดง อย่าลืมครับผมมาอุดหนุนน้องมดแดงได้ครับผมช่วยงานคุณพ่อครับผมที่ ร้านเสียกบ อ่ะไป เนี่ยครับเก่งจริงๆขยัน อ่ะจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากน้องมดแดงด้วยแล้วกันครับผมปะยางได้ที่นี่ครับผม